เดี๋ยวเราไปปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวกีฬาในประเทศกันบ้างค่ะ มีเรื่องราวของกิจกรรมการวิ่ง และการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสมาฝากกันค่ะ งานเทศกาลการแข่งขันงานวิ่งวิบากลิขสิทธิ์ระดับโลก รายการ Spartan Race Thailand สองพันยี่สิบสี่ ก็เปิดฉากการแข่งขันสนามแรกที่สนามพัทยาจังหวัดชลบุรีไปแล้วนะคะ ก็มีนักกีฬาจาก สี่สิบ ประเทศ เข้าร่วมพิสูจน์ความแข็งแกร่งกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวในส่วนผลการแข่งขันค่ะไฮไลท์อยู่ที่รุ่นโปรแชมเปี้ยนชิพฝ่ายชาย ปรากฏว่าเรียวมาสุกาตะนักกีฬาหนุ่มจากญี่ปุ่น ก็โชว์ความแข็งแกร่ง วิ่งเข้าเส้นชัยด้วยเวลา หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที สิบสี่ วินาทีคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จค่ะ ขณะที่อันดับสองก็เป็นเจฟฟี่ เลจินิโอจากฟิลิปปินส์ และอันดับสามเป็นอเล็กวินสโลนักวิ่งของไทยค่ะ ส่วนรุ่นโปรแชมเปี้ยนชิพฝ่ายหญิงก็ผลปรากฏว่าแซนดี้แมนชีอาบาฮานักกีฬาสาวฟิลิปปินส์ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะเข้าเส้นชัยด้วยเวลา สอง ชั่วโมง ห้าสิบห้า วินาทีคว้าแชมป์ฝ่ายหญิงไปครอง ส่วนอันดับสองเป็นมาติเนสนอกเคียวจากฟิลิปปินส์เช่นกัน และอันดับสามก็เป็นอีกหนึ่งนักกีฬาจากฟิลิปปินส์ค่ะอย่างเมลิซาคัมโปส สำหรับงานเทศกาลการแข่งขันงานวิ่งวิบากลิขสิทธิ์ระดับโลก รายการ Spartan Race Thailand สองพันยี่สิบสี่ สนามที่สอง จะจัดที่สนามจังหวัดภูเก็ตค่ะที่บูทรีภูเก็ตต่อไปค่ะ